ก็เป็นห่วงคนดูถูกไหมคนดูนอนดึกดีไหมไม่ดีสุขภาพแย่ไหมแย่ผมนอนดึกสุขภาพแย่ไหมแย่ทำไมเราไม่คิดถึงสุขภาพกันล่ะครับร่างกายมันจะพังเอานู่นผม save ไว้100 ชั่วโมงนู่น100 ชั่วโมง200,000นั่นน่ะถ้ายอดครบ200,000น่ะเนี่ยผมจะไปเล่น100 ชั่วโมง
ตี 2แล้วพวกกูขอมึงมา6 โมง 1 ทุ่มได้ไหมละตะ น้องชายพี่ตู่
6 โมงนะ1 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 2โห8 ชั่วโมงเลยเหรอ ผมจะดม แม่งใหญ่วะเอาออกดีกว่าวะ เอาไปหนึ่ง ผมจะเล่าให้คนดูฟังคือผมไปคุยกับ เขาจะพูดว่ายังไงอะผมไปคุยกับ รุ่นใหญ่อะเอาเป็นว่ารุ่นใหญ่แล้วกันคุยเรื่องเมือง สุพัฒน์โดนแดงแล้วเหรอ แต่แป๊บนึงนะครับสุพัฒน์โดนแดงเหรอ เดี๋ยวผมดูให้ ห้องรับโทษสุพัฒน์โดนแดงเหรอครับ เออว่ะ
เปิดก่อนได้ปูดมอร์นิ่งครับพี่ชายใหญ่
เฮ้ยขอบคุณครับน้องขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมเคยไปศึกษา Minecraft มาแล้วเมื่อวานเนี้ยผมไปศึกษา Minecraft มา ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมไปศึกษา Minecraft มาเมื่อวาน จริงๆบอกเลยมันไม่มีใครเล่นเป็น เมื่อวานนี้ไม่มีใครโหลดไปเลย Minecraft อ่ะผมก็อยากเล่นเหมือนกันผมรู้ไหมผมไปนั่งดูใครผมไปนั่งดูมิสเตอร์บีสอ่ะไอ้เหี้ย กูไปนั่งดูมิสเตอร์บีส เล่น Minecraft อ่ะ เซเว่นมา อ่ะตอนนั้นมันไม่มีอะไรจะเล่นมันก็ต้องเล่นฮอนถูกไหมมันไม่มีอะไรเล่นผมก็หิวข้าว คนดูไม่รู้หรอกวันหนึ่งอะผมแบบ อดอยากขนาดไหน เออ อย่างว่าแหละไอ้เหี้ยใจเขาใจเรา ผมอดอยากขนาดไหนหิวข้าวก็ต้องรอคนดูโอ้โหแบบกินหน้าคอมก็หาว่ากินเป็นหมู ผมก็เลยงงทุกวันนี้ไอ้เหี้ยกูโอเคแล้วกูเข้าใจแล้วกูเป็นหมูใช่ไหม อะไรประมาณเนี้ย ผมไปนั่งดูมิสเตอร์บีทมา จริงๆมันถามว่ามันสนุกไหมมันสนุกนะเว้ยมันสนุกแบบเล่นกันเองอะ ผมไม่ได้อยากได้ V3 ผมไม่ได้อยากได้ V3 ผมอยากอยู่กับคนดู จริงๆผมมาอยากอยู่กับคนดูจริงๆครับ เป็นไปได้ผมก็เป็นห่วงคนดูถูกไหมคนดูนอนดึก ดีไหมไม่ดี สุขภาพแย่ไหมแย่ ผมนอนดึกสุขภาพแย่ไหมแย่ทำไมเราไม่คิดถึงสุขภาพกันล่ะครับ กูเจออะไรละ
ไอ้ต้ามึงอย่าห่าว
ฮะ ใครห่าวผมไม่ได้ห่าว
HBD หน่อยครับเดือนหน้าวันเกิดผมพี่ชายขอแรงแรง
โอ้วันเกิดมึงก็จะให้กูโดเนทด่าโอ้ขอแรงๆให้พี่นาเดียนะโมน้องตามยถา เอาจริงไหมเอ้าผมไปนอน ผมไปพักคนดูได้พัก มันไม่แฟร์กันตรงไหน อ่ะผมถามหน่อยคนดูชอบนะครับผมเวลา stream ถึงตี 3ตี 4ผมถามหน่อย ร่างกายมันจะพังเอา นู่นผม save ไว้100 ชั่วโมงนู่น100 ชั่วโมง200,000นั่นน่ะ ถ้ายอดครบ200,000อ่ะ เนี่ยผมจะไปเล่น100 ชั่วโมง หิวจัดน่ะเห็นไหม ไม่ก็ทุกวันเนี้ยเราเอาอย่างนี้ไหมเราเอาอย่างนี้กันไหมเราคุยกันดีๆนะเราเอาอย่างนี้กันไหมหนึ่งเรามีข้อแลกเปลี่ยนกัน stream ถึงตี 1ตี 2ตลอดแต่ว่ามาตอนเวลา1 ทุ่ม เนี่ย1 ทุ่มหน่อยๆก็มาแล้ว อีกอย่างคนดูได้พัก คนดูได้นอนคนดูได้ไปเรียน งั้นก็ไปดูสตรีมเมอร์อื่นๆที่แบบว่าเขาก็ stream เหมือนกันเขาก็มีเหมือนกัน ผมก็เบื่อ FiveM เหมือนกันบางทีผมก็เบื่อนะ เบื่อ เบื่อมาก
มึงหลายรอบและมึงต้องโดน V3 จริงๆและ
ผมก็เบื่อเหมือนกัน จริงๆความจริงอ่ะวันนี้ผมทักไปหาลุงด้วย
ทำทรงดูมิสเตอร์บีทแต่วันๆมึงนั่ง
อ่ะ
smoke weed แบบนี้ก็ไม่ไหว
มันก็ต้องมีบ้างมิสเตอร์บีทมึงเชื่อไหมมิสเตอร์บีทเขาก็ดูดเหมือนกันนะ ดูดพวกพอร์ตพวกอะไรอย่างเงี้ยมิสเตอร์บีทอ่ะแต่เขาไม่ดูดหน้ากล้องเขาไม่ดูดอย่างนั้นเลยเขาจะไปแบบเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำนะอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดแบบภาษาอังกฤษแล้วเขาก็ไปทำอย่างเงี้ย
คือผมเคยเครียดมากๆเลยช่วงหนึ่งผมขอบคุณพี่มากๆที่สร้างเสียงหังเราะทำให้ผมคลายเครียดจนตอน
หังเลาะ หังเลาะคืออะไรครับขอบคุณมากครับน้องขอบคุณมากครับ เอ้ยเอ้ยใส่ร้ายอ้าวไม่ให้ใส่ร้ายมึงไม่รู้กันไงเห็นไหมกูบอกแล้วพวกมึงไม่รู้พวกมึงอะไม่รู้ แต่ทำไมกูรู้มันดูออกว่าคนไหนดูดไม่ดูด เออพวกมึงไม่รู้ไง เนี่ยเขาทำอย่างเงี้ย แล้วก็ออกมาจากห้องน้ำ พวกมึงจะรู้อะไรพวกมึงก็เป็นพวกเหมือนแบบเด็กเนี่ยเด็กเนี่ย เนี่ยเด็กเนี่ยเด็กกระโปงอะ เอางี้ผมขอคนดูได้ไหมทุกวันนี้เลย ผมขอเลยละกัน ตอนเนี้ยยังไม่มีใครโดนผมแบนสักคนเลย ผมขอแล้วกันได้ไหม ตี 1ถึงตี 2ทุกวัน โอเคไหม ทุกคนได้ไปนอนหลับฝันดีผมก็ได้นอนหลับฝันร้ายเอ้ยผมก็นอนหลับฝันดีเหมือนกัน โอเคไหม เราตกลงกันก่อน ทำไมอ่ะ
ตาครับคือผมจะไปเย็ดสาวแล้วผมไปบ้านเขาผัวเขานอนอยู่ผมควรทำยังไงครับ
ครับ ทำใจนะไม่โดนผัวเขาต่อยปากกระบุญกะลาหัวมึงไอ้เหี้ย มันใหญ่เกินไปต้องประมาณนี้แล้วกัน ก็มาลบเอา
กระดอนออยออยทำทรงจัดพี่เอ้ย
กระดอนน้อยๆทำทรงจัดพี่เอ้ยมึงรู้ได้ไงครับกระดอนกูน้อย
สวัสดีครับพี่ชายวันนี้ตื่นกี่โมงครับ
ครับ วันนี้ตื่น1 ทุ่มตรงครับ ก็คนดูให้ผมลงดึกอ่ะเมื่อวานเนี้ย ตี 2นะ งั้นผมจะไม่หายอะไรเล่นผมจะคุยกับคนดูเลยแหละ ถ้าคนดูไม่โอเคผมก็ยังไม่ไปไหน เอาไง อยากลองรถไฟฟ้าว่ะ เอาคุยกันดีๆตี 2ได้ไหมทุกวันนี้ตี 2ได้ไหมผมขอแล้วผมว่าแหละ ถ้าตี 2ให้สักตี 2ได้ไหมผมขอจริงมันดึกจริงๆนะเว้ย ลงตีสอง stream 3 ทุ่มผม stream ทุ่มหนึ่งทุกวันเลยนะอันนี้ก็ทุ่มหนึ่งนะ โอ้มันหนักหนักไปไอ้เฮียมึงก็ไปดูคนอื่นดิตีสามอ่ะมันมีหลายคน กูลงตีสองมึงก็ไปดูคนอื่นบ้างดิไอ้เฮีย
มึงขอมึงตี 2แล้วพวกกูขอมึงมา6 โมง 1 ทุ่มได้ไหมละตะน้องชายพี่ตุ่น
6 โมง6 1 6 โมงนะ1 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองโห8 ชั่วโมงเลยเหรอ สตรีมเมอร์เขา stream ส่วนใหญ่กว่ากันวันละ5 ชั่วโมงเองนะ
ผมดูพี่ชายจนดึกแล้วตื่นสายโดนเจ้านายไล่ออกแล้วครับ
ถ้าวันหนึ่งกูตายไปพวกมึงคงจะดีใจแหละดูจากทรงละ กูพยายามสูบ พอร์ตให้มันเสพสร้างร่างกายให้สิ่งตัวเองมันไม่ดีในร่างกายกูกูจะได้เป็นอะไรไปพวกมึงคงไม่คิดถึงหรอก มาทุ่มหนึ่งลงตีสองตอนนั้นจบ ถ้ามี story อะยันตีสองตีสามได้ สุพัฒน์โดนแดงครับสุพัฒน์โดนใบแดง
อวยพรวันเกิดแบบดีๆให้หน่อยครับพี่คิง
ไม่ใช่พี่ตานะพี่ไม่อวยนะ ฮัลโหลแฟงอยู่ไหนน้อง
กูยอมลาออกเพื่อมาดูมึงสตรีมแล้วขโมยเงินแม่
บินเป็นไงบินมาหาที่บ้านดิ
แม่แต่มึงหนีพวกกูลงคิดได้ไงวะ
พี่ว่าไงนะพี่ต๊อด
มาพี่บ้านหน่อยมาพี่บ้านหน่อย
ได้ครับได้
กูยอมลาออกเพื่อมึงมาดูมึง stream แล้วขโมยเงินแม่มาโดให้มึงแต่หนีพวกกูคิดได้ไงวะใครหนีมึง
ตาปิดโทรหน่อยคนดูคิดถึงจากเป้บ้านโป่ง
โอ้แม่งทำไมชอบทำให้ผมอารมณ์เสียแต่หัววันเลยวะ ทำไมวะทำไมคนดูเป็นอะไรชอบทำให้ผมหงุดหงิดวะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
บอกรักน้องใบเฟิร์นหน่อยครับพี่ชายยะสุดหล่อ
รักนะใบเฟิร์น แม่งบอกรัก30กูเหลือจะเชื่อ เขามีแต่บอกรักกันแบ่งพัน แล้วทำไมวะมีอาการเหรออ้าวแล้วมึงเป็นเฮียอะไรอ่ะ แล้วมึงเป็นเฮียอะไร หน้าตามึงเอารูปใครมาตั้งเนี่ยเฮียเอามาร์คซักเกอร์เบิร์กมาตั้งเนี่ยแล้วตั้งชื่อเขาด้วยเนี่ยเฮีย มึงอะมีอาการในเวน เย็ดแม่ไปเอาชื่อเขามาตั้งเอารูปเขามาตั้งกูจะรั่ว
พี่ต้องเล่นเกมที่ลุงแนะนำนะผมรอดู
เนี่ย มึงเห็นยอดสีเขียวเต็มอะข้างบนอะกูถึงจะเล่น น่ะมันส่งรูปหมูอะไรมาให้กูน่ะหมู ตูดหมูหรอหรือว่าจมูกหมูน่ะ
ผิดกับเมียแล้วก่อมาหาเรื่องคนดูสุดยอด
โอ้โห ฮะ ผิดกับเมียแล้วก็มาหาเรื่องคนดูสุดยอดโอ้โห
ถ้านายอิทธิเดชตรามวินิตลงบิดลงสตรีมอีกขอให้ตายใน 2-3 วันสาธุขอบนด้วยหัวหมู
ถ้านายอิทธิเดชรามิต บิด
ผมยักยอกเงินบริษัทมาโดเนทให้พี่ชายตอนนี้รอขึ้นศาลอยู่ครับ
ลง สตรีมขอให้ตายใน2 วัน โอ้ ทุ่มเทเนาะ แป๊บนึงนะ
พี่ต๊อดทำอะไรพี่
ถ้ามันยากนักให้พวกกูเติมไฟให้ไหมละจะได้มีไฟมาสตรีมทุกวันเลยเอาไหมแหม่ม
ไม่เอา ผมก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันผมว่าคนดูน่าจะเข้าใจผมเป็นโรคใจนี่
มึงชักจะเปรี้ยวเกินไปละนะ
ผมเป็นโรคใจนะนี่ ผมไปตรวจวินิจฉัยมาแล้ว ผมไปหาหมอมาแล้วหมอบอกว่าผมมานอนดึกมาก
หน้าไม้กำลังบรรจุกระสุน 321 เป๊กปอกเป็กปอกปิ้วปิ้วชึกชึกดึงดึงด้าวดาวด้าวดาว
ร่างกายไม่แรง ฮะ หน้าไม้กำลังบรรจุกระสุน301เป๊กป๊อกเป๋งป๋องปิวปิวชึกชึกดึงดึงเดาเดาเดาอะไรของมึงเนี่ยเฮีย ไอวิน
ครับพี่
เออ มันจะถึงวันแล้วอ่ะ
ครับ
เออมึงรับปากลงไปแล้วเนาะจะอยู่นี่ถาวรถูกไหม
ถึงวัน ใช่ ใช่ครับผมคิดว่าผมชอบเล่นตรงเล่นที่แล้วมันสนุกสนุกกว่า
เออ ดีแล้วดีแล้วนี่แหละนี่แหละพี่ว่ามึงอยู่ที่เนี่ย มันเหมือนมันที่สำหรับมึงไว้มัน ไม่ต้องมาเจออะไรแบบนั้นหรอก